เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นชากังเรา ผมจะบอกว่า หลังที่ เน็ต AIS มันตายนะครับ มันตาย <laughs> พูดว่ามันตายเลย เกมนี้ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ คือเกมนี้มันต้องใช้เน็ตแบบว่า เน็ตแบบแรงๆเลยนะครับไม่ค่อยเล่นได้นะ เน็ตแบบว่าต้องแรงเหี้ยๆเน็ตอะเพราะฉะนั้นแล้วผมก็พลาดไปเยอะเลยอะ เลเวลกูยังไม่ไปไหนเลย เข้าเล่นไม่ได้แม่งปัญหาคือเน็ต AIS น่ะโอ้ ป่านนี้ผมได้ไปในเรื่องใหม่แล้วนะครับมาติดแอกกับไอ้ AIS นี่แหละพี่อะไรไม่รู้ โคตรห่วยเลยแม่งเวนกูด่าเลย หลายครั้งแล้ว AIS เนี่ย มัน collab กับ การ์ตูนอะไรผมไม่รู้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งไป <laughs> กูกดเฉยๆมันไปไหนเนี่ย วันนี้ผมมาดูก่อนนะครับว่ามัน collab กับหนังการ์ตูนแล้วอย่างอะไรลืมแล้ว ไม่ใช่ลืมกูไม่เคยดู <coughs> ผมเคยเห็นแวบๆแค่นั้นเองนะครับ ไม่เคยดูเรื่องเนี้ย ส่วนมากผมจะดูไรเดอร์ อุลตร้าแมนเซนไตมากกว่านะอนิเมะผมไม่ค่อยแตะเท่าไหร่หรอกอนิเมะอะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบแล้วเว้ย หลายเรื่องเกินกูก็ดูไม่ไหวอะ <laughs> ปวดคอปวดไหล่หมดแล้วช่วงนี้ การ์ตูนอะไรเยอะเท่าจริงนะครับดูไม่ไหวจริง ผมจำความได้ผมดูอนิเมะอะไรบ้างวะโคนันวันพีซดราก้อนบอล เลิฟไลท์ ก็ดูเยอะอยู่นะ ผมไม่อ่านแล้วกันนะ การ์ตูนเรื่องนี้เห็นผ่านตาเลยนะครับการ์ตูนเรื่องนี้ผมเห็นผ่านตาจริงๆ ผ่านตาใน YouTube หลังจากนั้นก็ไม่ได้ อะไรเลยนะครับ ไม่ได้ดู อะไรนะเลือกเสร็จแล้ว ให้กูเลือกฝ่ายเหรอ ยังไงอ่ะ โอ้โหเหี้ยกูจะ รู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นอันไหนวะ ผมชอบสีแดงว่ะสีแดงแล้วกันนะ เอ้า เลือกแล้วยังไงต่อ เอ้าก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ให้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย มังกรไม่มีอะไรเดี๋ยวนะ ลองไปตรงนี้ดิ มันไปได้นี่ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ โอ้โห เติมเงิน โอเค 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 หมุนกาชาปองนั่นเอง ผมไม่มีเงินนะ ขออภัย ไม่มีเงินเติมด้วยแหละ <laughs> ภารกิจการเมืองช่างแม่งช่างแม่ง ตลาด ตลาดคืออะไรวะตลาดเนี่ย เป็นการเปิดกาชาไหม สุ่มหาตัวละครอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม อ๋อ เอามาแลกของได้เหี้ยโคตรสุด โห กูจะได้อะไรไหมล่ะเนี่ย โอ้ย มันขึ้นเยอะจังวะไอ้ประกาศเกมนี้ขึ้นบ่อยๆนะ ไม่รู้ทั้งหมดแล้วกัน อันนี้เป็นตลาดใช่ไหม ภารกิจใหม่ เริ่มผจญภัย อ้าว เริ่มผจญภัยก็เริ่มไปเหรอ วัด อะไรอ่ะ ไอ้ลูกเต๋า โอ้ ทำไมหน้าจอมันเร็วจังวะ โหได้1แต้มไอ้เหี้ย พ่อมึงดิ โอ้ โอเค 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 กูไม่ซื้อ กูไม่ซื้อ ย้อนกลับมุม ย้อนกลับมุมเหรอ คืออะไรวะ อ๋อ ออโต้ ทอยลูกเต๋าอัตโนมัติ ไม่อัตโนมัติแล้วกัน เล่นเองแล้วกัน 5 แต้ม วัด อะไรบ้านหลังนี้แม่งชอบเปิดประตูดังๆเว้ย เปิดทีก็ตกใจทีเหี้ย เปิดดัง มึงประตูแม่งไม่หยอดน้ำมันนะ เข้าใจไหม ประตูไม้อ่ะ ไม่ทำใหม่อ่ะ พอผมนอนเลยนะ เขาเปิดมาเข้าห้องน้ำใช่ไหมแม่ง <laughs> โอ้โห กูตื่นอ่ะ กูแทบตื่น โอ้โห ประตูดังมาก รบกวนชาวบ้านไม่ซ่อมอ่ะ เออ รู้มันดังมึงก็ซ่อมน้อย เออ คนสมัยนี้ หน้าถีบจะฟมัดเลย เอาเหี้ย เริ่มท้าทายเอา เอาเหี้ยอะไรเนี่ย ราชาไหม เอา อ๋อให้กด เอ้ย เอ้ย สัตว์ อ๋อ ตีได้อยู่ กูนึกว่าตีไม่ได้เหี้ยเฮ้ย ราชาเหี้ย เอา-10 ห้ามตีพระราชามึงก็ไม่บอกกูไงเหี้ย เอา เราต้องตีสัตว์ประหลาดกูไปตีคนทำไมวะเหี้ย โอ้ยโง่ โอ้ย ขอโทษ กูไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่ากูต้องตีอะไรไง เหี้ย ภารกิจ ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นฝ่ายร้ายอันไหนเป็นฝ่ายดีไงไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ กูไม่เคยดู ขอโทษไอเวน อย่าบอกนะว่ามึงไปหาเกมไม่ใช่ เลิกเลยเกมกูเบื่อแล้ว ถ้าอัตโนมัติจะเป็นยังไงวะ ลองดิ อ๋อมันจะทอยอัตโนมัติใช่ไหม มันจะทอยลูกเต๋าอัตโนมัติเลย กูกดเองดีกว่ากูงงไหม กดเองดีกว่า 2เองโอ้โห 3ลูกเต๋าหมดแล้วนะครับ เอากูไซส์มัน3อันเลยไป จะหนักจะเต็มแม่งเลย เอากูไซส์2อันไม่ใช่หรอ มันยังไงมันตะกะอะไรวะเนี่ย อ่ะกูใช้1อ่ะ เหลือ1แล้วนี่ <laughs> 1ก็ได้1 <laughs> โอ้มันเป็นแบบสุ่มไอ้เหี้ยโอ้ยโอเคลูกเต๋าหมดละ ลูกเต๋าหมดช่างแม่งสัตว์ มันก็ไม่น่ามีอะไรนะ ส่งมอบ โอ้ยังไม่ได้ โอเคน่าจะหมดแค่นี้นะครับ อันนี้คืออะไรไปดู อ๋อภารกิจเสริม อะไรอ่ะ ก็ไม่ได้อะไรเนี่ย อ๋อมันรับตรงนี้เวนเอ้ย เอารับไม่ได้เหรอ แล้วมึงให้กูเข้ามาทำไมวะ อ๋อต้องกดรับตรงๆไอ้ <laughs> กูไม่รู้ โทษที โอ้โห โอ้โหแม่งมันแจกของใช่ไหมเนี่ย กิจกรรมมันน่าจะเริ่มไปนานแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยดันเจียนเหรอคืออะไรวะ อ้าวกูกดเขาแล้วอะยังไงวะ ไอ้ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับ ภารกิจเนื้อเรื่องเสริมก็มีครับ quest ย่อนะ ผมเอาไว้วันพรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่าผมทำคลิปหลายคลิปแล้วเดี๋ยวมันอัพคลิปไม่ได้ไม่ใช่อะไร นี่นะเนี่ย dungeon นี่กูคุ้นๆนะ เหมือนคุณจะเจอตีนว่ะ ผมไม่เล่นแล้วกัน ดูทรงแล้ว dungeon อันนี้คืออะไรวะ วัดมึงแจกของกู เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยไปนึงหยุดหยุดหยุด มึงแจกของกูจริงเหรอ ไอ้เหี้ย อันนี้ไม่น่าใช้ได้ใช่ไหม เอ้า ก็ใช้ได้นี่หว่า อ๋อ เราเลือกได้ว่าจะใส่อันไหน เอ้า อะไรวะ อ๋อ ถ้าจะใช้โล่ต้องใช้แค่โล่เท่านั้น ผมชอบไฟว่ะ อันนี้คืออะไรล่ะ อ๋อ โอเค โอเค มันลิงก์กัน มันลิงก์กัน ถ้าไปตู้เสื้อผ้าเป็นไงวะ โอเค ไม่มีอะไรนะ นี่อะไรวะ โอ้ย อยากได้เด้ อุลตร้าแมนเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะครับ <coughs> ไปดูดันเจียนแป๊บนึง ไม่น่าเล่นได้กูดูทรงแล้ว ถ้าเราลงดันเจียนเราจะได้ไอ้นี่ใช่ไหม ดันเจียนอันไหนวะ โอ้ยมันเยอะอะ ไม่รู้นะ ระดับไม่ได้นี่นะ ระดับไม่ได้โอเค อันนี้ได้เดี๋ยว อ้าวก็ไม่มีอะไรเนี่ย อะไรวะ ไม่มีนี่หว่า อ๋อ มันเปลี่ยนขวานให้ผม ไม่ใช่ขวานดิ ผมได้หอกใหม่นะ หอกใหม่นะ แต่ว่าชุดพวกนี้มันเป็นบัฟ มันเป็นเหมือนชุดบัฟอะ ชุดเพิ่มพลังเฉยๆนะครับ โอเค โอเค part นี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะ เดี๋ยว part หน้าพรุ่งนี้ผมจะไปเล่น quest เสริมไอ้นี่นะครับ เสียงกระซิบหน้า อะไรไม่รู้ โอเค ผมจะไปอัพอะไรให้มันเต็มที่ก่อนค่อยมาเริ่มกันนะครับ โอเค part นี้ก็ไว้เท่านี้แหละ มาดูเฉยมี quest อะไรไง มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ พูดง่ายๆส่วนมากก็เติมเงินนั่นแหละนะครับ เติมเงิน เงินคือทุกสิ่ง และเชื่อมโยงทุกอย่าง เงินคือพระเจ้า จงทอดจำไว้ คุณต้องกดเข้าแล้วนี่ไง โอ้ผมบอกว่าชุดนี้ผมอยากได้มากเลยนะ เป็นชุดแรกที่ผมอยากได้มากมันสวยมากเลยชุดนี้ชุดแรกเลย เป็นชุดแรกที่ดีมากดีมากนะครับ เห็นแล้วอยากได้เลยอะ แต่น่าเสียดายไม่ได้เติมแพงนะ ไม่มีเงินด้วยแหละ <laughs> โอเค มันไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ เอาไว้เท่านี้แหละนะ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวก่อนจากกันถ่ายรูปแชะดิ แชะ โอเค พอ ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ